สบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนเบิดสุขสุบอนนะจ๊ะเด้อ ไปรับเจ็บฝนฝนตกพี่น้องจ๋า พ่อแย่รถเปียบไปรบไปรับเจ็บฝน โรงเรียนจ้ะโอ้ยทาง ใส่เบิ้งทางเด้อห้องเรื่องมันจ้ะพี่น้องจ๋า
มันจะเป็นคนปีตัวนี้ก็เรียบร้อย
ทางไปสวรรค์เออเขาเตรียมเลยเว้ยพี่น้องเตรียมนะเตรียมเตรียมสิเฮ็ดละ
ร้อยเมตร
ร้อยเมตร ร้อยเมตรก็สิหันมาหานี่นะ แล้วอันนี้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องจ๋า ทางก็ไปดุมเป็นบ่อ ต้นกล้วยต้นอ้อยข้างๆทางมีแต่ต้นอ้อยด้วยพี่น้องก็ต้นกล้วย ทางนี่เป็นดุมเป็นบ่อคักจ้ะ ไปเกี่ยวเขาอย่างก็อย่างเลย เขาพี่น้องเอ้ยกำลังสุกว่าในลมมาละ เขาสุกก็มีจ้ะกำลังโทก็มี มองทางพี่น้องจ้ะโอ้ยเนาะ เบิดมือได้อึมครึมมีตลอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะฝนกำลังตก แซมแซะแซมแซะ แต่บางบ้านแพ่ว่าไปมาหาบ้านใหม่ชมวก ที่เจ็บฝนเรียนนะพี่น้องเนาะ โรงเรียนเจ็บฝนมาเรียนแต่บริมาทางนี้แพ่ว่าบริพามาทางนี้จ้ะ นาแดงยังพามาทางนี้จ้ะ เพราะว่ามันไกลจ้ะถ้าไปทางผลมันก็อ้อมเนาะจ้ะเนาะ ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อโอ้ย ให้ทุ่งหน้าปลายางพี่น้องจ้ะเนาะ ในส่องสาวลาวพาแซ่บเลยพี่น้องเด้อส่อง แต่ว่ามีสองบาทจ้ะ สาวลาวพากินกับสาวลาวพาแซ่บ ทางพิสดารพี่น้องจ้ะ เสือทางพิสดาร อากำลังสิปูยางเลยพี่น้องเอ้ยไอ้ผู้เทคอนกรีตล่ะ ที่ต้นต้นคลิปคน ถึงบ้านไม่จะมอบเลยแต่พี่น้องจ๋าถึงหมู่บ้าน เบิ่งในท้องฟ้าพี่น้อง มืดอึมครึมอยู่ ในบ้านนั่งนี่ ถ้ามักแบบนี้นี่ เดี๋ยวเอาไปเล่าเฮ็ดจังซี่ล่ะแต่เอาสูงขึ้นกว่านี้อยู่ ถ้าบุญวาสนามีนะพี่น้องเนาะ เอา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  หมาผีบ้าได้หยอกไก่นะ หยอกไก่เจ้าหน่อยก็กัดเด้น่ะ
ยังกิน
เออ หยอกไก่ทำท่าแล้วก็สิกินนั่นล่ะ
เรื่อย
แต่มันอ่อนแอน่ะเห็นบ่โอ้บ่เหลือน่ะตะครุบแล้วพ่อ ตะครุบแล้วเอาเอาเอา
เข้าปลาอะไรเข้าปลาเลย
แขนกัด แขนสูง ถึงหมู่บ้านแม่ชะมอกเลยพี่น้องจ๋า บ้านแม่ชะมอก ดอกดาวเรือง เขาเจ้าปลูกดอกดาวเรืองนะบ้านงามกันเว้ย รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอ ปลูกใหม่นะนี่ตีไฟเดียวครับ ระดับไปจอดอยู่พูดมองต้นไม้ต้นเล็ก เดี๋ยวมองได้น้อยจอดอยู่พูด โรงเรียนนะพี่น้องจ๋า โรงเรียนเลยจ้ะ ผู้ปกครองมาถ่าเต็มเลยจ้ะ ผู้ปกครองมาคอย จอดรับลูกหลานจ้ะ คนพาได้หน่อยเด่นเขา จอดรถแค่นี้ละ เขาว่าแม่ได้หน่อยมาเด่นกัน แล้วคนละจอดคนละ คนลงมาละ ใส่สูทอีพ่ออีแม่เขาเอ้ย ระวังหารถคดีนี่นะ มาตูดรถตู้เสีย เราเอาใจดิเอาเป็นไง เด็ดกระโดดเสือกนี่พี่น้องจ๋า ยังหน่อยกระโดดเสือก
มันกระจกลงนี่ ลงมา
หนาวเนาะ กระโดดเสือก กระโดดย่างกระโดดเสือก โอ้มันสิเฮ็ดไรอยู่ที่พ่อแม่ข่อยทายองพร้อมเนาะ ทายองยองพร้อมเนาะ อีแหง หน้าแหงเวอร์ยี่สิบเห็นบ่ล่ะเห็นแต่หลังไว้ๆอยู่ น้อยกว่าหมู่ในห้องในสัตว์ เจ็บผล ต้นเอาอย่าแหง อีแหงเดินกระโดดเสือกเนาะ ต้องไปไทย พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนยุบย้อนไว้ตอนยังหน่อยจ้ะ ย้อนไม่ตอนยังหน่อย บ่แม่นเด็กหน่อยเด้เด่นนี่พี่น้อง ย้อนไว้ <laughs> บ่เห็นกล่องอ้อยซั่นว่ะ ย้อนยุบย้อนยุบพี่น้องจ๋าย้อนไว้ไปสิบตอนแพ้ว่าสิบกว่าปีขึ้นหลัง <laughs> ยี่สิบแล้วยี่สิบสามปี บ่แม่นแล้วบ่สามสิบบ่แม่นสามสิบพุ่นละ เพราะว่าเขามาอยู่นี่ยี่สิบสามปีแล้วเนาะ <laughs> ยี่สิบสามปีแล้วนะ ขี้โกงจังวะ นั่งกันแล้วเขาให้มีระเบียบวินัยเลยดีแล้ว พี่น้องคนนักเรียนน้อย นักเรียนน้อยอยู่ข้างบนตึกว่ะ มันสิมืดไว้กล่องอันนี้นะมันบ่คือกล่องไอ้อัน หนูปล่อยดอกให้มันเด่นก่อน กำลังได้กำลังได้แปดนาทีเด้ พี่น้องเอ้ยลมยางแห้งเลย <laughs> มันเป็นจังไดอย่างมันสิวะ ลองดีดค้างสิสิฮู้ว่าอย่างมันจังได
กี่เล่นยังยังหน่อย ล่มไปใส่กระถางเนาะหลังเขียวเบิดโอ้ยตะหุ่นเหลวเศร้าโดดเลย
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
พ่อเนาะใส่กัน
ออกกล้องนะเฮ้ยออกทั่วโลกนะเฮ้ยคือเว้าแม่แม่เนาะ
โดดเราบัดนี้นี่ มันเซถอยหลังมันบ่
<laughs>
อยู่น้ำแก้วมันเจ๊เหมือนไปค่ายกับทางกับลูก
ย้อนยุบพี่น้องย้อนยุบ กลับไปตอนยังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะ
อ้วนโดดขึ้นบ่อ้วน
ว้ายโหลดซะเอิ้ดโหลดดู
ว่าถึงอีกแล้ว
<laughs> โอ้ย
ยังคือโดดสูงแต่ว่า
ยางสูงคักมันเนาะ
มันโดดความได้เสยอ่ะขนาด โดดแบบขาก็สูง
เอาบ่กวนบ่ได้บ่เด่นสัปดาห์นี้จ่อยไปแล้ว
แต่ว่าโดดไม่สูงใช่ไหม
ไอ้แหงคือบ่เด่นแหง
ลงปากให้
ตายแล้ว
เขาเนี่ย
บันเดะแล้วค่อยอะ
โอ้ยแม่
<laughs> รู้แล้วเขาว่าหุ่นมันที่สิว่าอะไรเนาะ
โดดไปหาโดดฟ้าหยา
ลมยางแห้งอันเจ็บเลยนี่อันนี้เจ็บเลยเด้นี่ลมนี่ถ้าลมเจ็บเลยนี่
แขนแจ้
อ๋อ <laughs> เสียเวลาลมมันเมินไทยนี่โป่งไทยไทยดิน
นั่นแล้วตีนแตกแน่เข้าแตกแน่กันเอาปากลบแตก
ไปเจอกระเป๋าแม่เล็กน้อยเอ้ยไปเรียกเขาไปกระเป๋ากันเมื่อไหร่น่ะ เอาเรียนเรียนมาแตกกันเนี่ยพี่น้อง
เอาหยางจ้อยตายแล้วตายตายตาย
<laughs> แตกกันเลย เอาใต้ใต้ใต้เอาตามกันใต้ ยางสิหานกันสื่อส่วนตัว ก็เป็นจังซี่เนี่ยเอาเอาค่าตีนนี่เนาะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของสาวลาวพาแซ่บจากพี่น้องจ๋าคลิปนี้จะเป็นบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า